สวัสดีครับวันนี้พบกับการแถลงข่าวของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด -19 จังหวัดเชียงใหม่ประจำวันพุธที่ 14 กรกฎาคม 2564 นะครับวันนี้กับผมทรงยศคำชัยหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ และท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะครับนายแพทย์วรัญญูจำนงประสาทพรรับหน้าที่ในการนำเสนอข่าวในวันนี้นะครับ มาเริ่มกันที่สถานการณ์โรคโควิด -19 จังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับในวันนี้ตามที่หลายๆท่านได้ทราบนะครับก็อาจจะเป็นที่น่าตกใจนิดนึงนะครับว่าเราพบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับจำนวน 48 รายด้วยกันก็ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมของเรานะครับอยู่ที่ 4,484 รายในขณะนี้รักษาหายแล้วนะครับ 4,174 รายด้วยกันยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล276 รายนะครับแยกเป็นโรงพยาบาลสนาม 88 รายโรงพยาบาลรัฐ 109 รายและโรงพยาบาลเอกชน 78 รายโรงพยาบาลต่างจังหวัด 1 รายนะครับและก็อยู่ระหว่างการติดตามเข้ารักษา 7 รายนะครับ นะแยกตามกลุ่มสีอาการก็พบว่าเป็นกลุ่มสีเขียวนะครับไม่มีอาการหรือว่ามีอาการเล็กน้อยนะครับ177 รายด้วยกันกลุ่มสีเหลืองนะครับอาการปานกลาง 76 รายสีส้มนะครับอาการค่อนข้างหนัก 22 รายแล้วก็สีแดงอาการหนัก 1 รายนะครับวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มยอดผู้เสียชีวิตยังคงอยู่ที่ 27 รายเท่าเดิม ในการตรวจ หาเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มเสี่ยงและก็ผู้สัมผัสเมื่อวานนี้นะครับตรวจไปทั้งหมด 1,916 รายพบผู้ติดเชื้อ 42 รายคิดเป็นร้อยละ 2.19 นะครับโดยผู้ที่มีผลบวกมาจากต่างจังหวัดและก็ขอเข้ามารักษาในจังหวัดเชียงใหม่อีก 6 รายนะครับรวมก็เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งหมด 48 รายด้วยกันถ้าย้อนดูในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงในการติดเชื้อนะครับก็จะเห็นว่าในช่วงหลังนี้นะครับระหว่างเดือนกรกฎาคมนะครับก็จะพบว่ามีผู้ติดเชื้อที่ เดินทางเข้ามาจากต่างจังหวัดเป็นจำนวนมากแล้วก็พบได้ทุกวันนะครับและต่อจากนั้นก็จะเป็นการติดเชื้อนะครับจากการสัมผัสในครอบครัวและก็ที่ทำงานตามมาแต่ว่าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับท่านจะเห็นว่าเส้นกราฟสีเขียวนะครับซึ่งเป็นเส้นของการสัมผัสในชุมชนเพิ่มสูงขึ้นนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะถือว่าเป็นค่อนข้างอันตรายนะครับเนื่องจากว่าถ้าผู้ติดเชื้อนะครับมีการปกปิดไทม์ไลน์หรือว่าข้อมูลที่จำเป็นต่อการควบคุมโรคแล้วนะครับก็แหล่ง แหล่งสัมผัสโรคในชุมชนนะครับอาจจะ ทำให้เกิดการระบาดเป็นวงกว้างเหมือนเช่นคลัสเตอร์ที่โป่งแยงนะครับอำเภอแม่ริมนะครับก็ขอเน้นย้ำสำหรับกลุ่มเสี่ยงที่ต้องกักตัวเองอยู่ที่บ้านนะครับอย่างไรก็ตามท่านจะต้องไม่ปกปิดไทม์ไลน์หรือว่าข้อมูล แก่เจ้าหน้าที่ที่ลงไปสอบสวนโรคนะครับแล้วก็ในการกักตัวของผู้เสี่ยงสูงนะครับหรือว่าผู้ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ท่านจะต้องเคร่งครัดในเรื่องของการกักตัวโดยเฉพาะบ้านที่มีผู้อยู่อาศัยร่วมกันเป็นจำนวนมากนะครับท่านต้องแยกออกจากกิจกรรมของครอบครัวให้ชัดเจนนะครับการแยกห้องนอนแยกห้องน้ำการรับประทานอาหารนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่จะต้องมีการสังสรรค์กันระหว่างคนในครอบครัวต้องไม่ปฏิบัตินะครับจึงจะทำให้ญาติพี่น้องของท่านปลอดภัยจากโรคโควิด -19 นะครับแต่ถ้าท่านไม่ปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดนะครับในอีกไม่กี่วันต่อมาบุคคลที่เป็นคนที่รักของท่านก็จะกลายมาเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าในบ้านของท่านนะครับไม่สามารถที่จะเป็นแหล่งกักตัวได้นะครับก็ขอให้ประสานไปที่เจ้าพนักงานของในตำบลนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับหรือว่าในส่วนของท้องถิ่นหรือว่ารพสตนะครับ ให้ประสานงานมานะครับในเรื่องของการเข้ากักกันตัวในสถานที่กักกันที่รัฐจัดไว้ให้นะครับได้แก่กองร้อยอาสารักษาดินแดนนะครับซึ่งจะรองรับสำหรับผู้มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับส่วนผู้ที่ พอที่จะจ่ายได้ก็สามารถที่จะกักตัวในโรงแรมนะครับที่ทางจังหวัดเชียงใหม่ได้ออกไปประเมินแล้วแล้วก็จัดไว้ให้ได้นะครับสำหรับผู้ที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ในวันนี้ก็มีทั้งหมด 13 รายด้วยกันนะครับก็โดยมี 6 รายที่มีผลตรวจมาแล้วจากต่างจังหวัดนะครับแล้วก็มาตรวจพบที่ในจังหวัดเชียงใหม่ 7 รายด้วยกันส่วนผู้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่จากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนมาหรือว่าฉีดวัคซีนไม่ครบนะครับที่จุดตรวจเฉพาะกิจที่สนามบินเชียงใหม่นะครับเมื่อวานนี้เราตรวจไปทั้งหมด 137 รายก็พบผู้มีผลบวก 1 คนนะครับในส่วนของสถานีรถไฟตรวจไป 7 รายนะครับสถานีขนส่งอาเขต 1 รายแล้วก็ รถยนต์ส่วนตัวอีก 5 รายนะครับทั้งหมดก็เป็นผลลบนะครับ ในส่วนของคลัสเตอร์ต่างๆนะครับตอนนี้มีคลัสเตอร์ที่จังหวัดเชียงใหม่ต้องเฝ้าระวังอยู่อย่างใกล้ชิด 7 คลัสเตอร์นะครับวันนี้ก็มี 4 คลัสเตอร์นะครับที่ยังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ก็ประกอบไปด้วยคลัสเตอร์โรงงานขนมปังนะครับที่อำเภอสันกำแพงนะครับพบผู้ติดเชื้อ 3 รายคลัสเตอร์ไซต์งานก่อสร้างนะครับบริเวณแยกศาลเด็กพบผู้ติดเชื้อ 1 รายนะครับแล้วก็คลัสเตอร์ของตำบลโป่งแยงนะครับเพิ่ม ผู้ติดเชื้อรายใหม่ 11 รายนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่อาจจะยกระดับเป็นคลัสเตอร์ในวัน 2 วันนี้นะครับ อีก 5 รายด้วยกัน อีก 6 รายนะครับ ที่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับสำหรับผู้ติดเชื้อในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ รวมทั้งหมดสำหรับวันนี้ก็เป็น 35 รายด้วยกันนะครับ ตามหน้าจอที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็จะมีที่สำคัญที่จะต้องเฝ้าระวังก็คือ ในส่วนของร้าน Relax Express and Spa นะครับ ย่านท่าแพนะครับ วันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ทีเดียว 6 รายนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดเป็นคลัสเตอร์ใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ได้นะครับ ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ โดยทีมสอบสวนโรคก็ได้ลงไปควบคุมโรคและก็สอบสวนอย่างใกล้ชิดแล้วนะครับ และที่สำคัญอีกคลัสเตอร์หนึ่งก็คือคลัสเตอร์ของตำบลโป่งแยงวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ถึง 11 รายด้วยกันนะครับ ในส่วนของผู้ที่นำเข้านะครับ มาจากต่างจังหวัดทั้งหมด 13 ราย ก็แยกเป็นกรุงเทพมหานคร 5 รายนะครับ ปทุมธานี 4 ราย สมุทรปราการ 3 ราย แล้วก็จันทบุรี 1 รายนะครับ ในส่วนของคลัสเตอร์นะครับ ของคลัสเตอร์โป่งแยงนะครับ วันนี้พบผู้ติดเชื้อทั้งหมด 11 ราย ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมของคลัสเตอร์นี้อยู่ที่ 22 รายด้วยกันนะครับ โดยมี 6 ราย เป็นการติดเชื้อในชุมชนนะครับ จากการไปร่วมงานแต่งงานและก็มีการเล่นสนุกเกอร์ด้วยกันนะครับ วันนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จึงคำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับ จึงได้มีประกาศนะครับในการปิดบ้านกองแหนะครับ ซึ่งเป็นบ้านที่พบผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมากนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ในการสอบสวนโรคการสกัดกั้นการแพร่ระบาดนะครับ โดยกลุ่มเสี่ยงทุกคนจะได้รับคำสั่งเจ้าพนักงานโรคติดต่อให้กักตัว 14 วัน ถ้าผู้ใดยังปกปิดข้อมูลอยู่นะครับ ก็จะทำการส่งตัวให้กับทางปกครองหรือว่าทางตำรวจเป็นผู้สอบสวนนะครับ ทางนี้ในส่วนของผู้ที่กักตัวนะครับ ทาง เทศบาลหรือว่าทางอบต.ในส่วนของท้องถิ่นของตำบลโป่งแยงจะเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของอาหารต่างๆ ทั้ง 3 มื้อสำหรับผู้ที่กักตัวนะครับ แล้วก็จะมีการตรวจสอบผู้ที่จะเดินทางเข้าออกในหมู่บ้านดังกล่าวด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นประกาศล่าสุดที่จะ เพิ่มให้กับ พี่น้องในตำบลโป่งแยงนะครับ มีความปลอดภัยแล้วก็ไม่มีการแพร่กระจายโรคได้นะครับ อีกคลัสเตอร์หนึ่งนะครับ เป็นคลัสเตอร์ของโกดังขนมปังในอำเภอสันกำแพงนะครับ วันนี้ก็ยังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก 3 รายนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อกันในเวลา 1 สัปดาห์แล้วนะครับทั้งหมด 7 วันแล้วที่มีการพบผู้ติดเชื้อขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ในคลัสเตอร์นี้ก็ทำให้มียอดรวมทั้งหมด 44 รายแล้วนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ บริษัทห้างร้านหรือว่าร้านสะดวกซื้อที่รับสินค้าจากโกดังขนมปังดังกล่าวนะครับท่านต้อง รีบเข้ามาตรวจคัดกรองนะครับโดยเฉพาะในโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านของท่านนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคนนะครับก็จากสถานการณ์เช่นนี้นะครับขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งให้ทุกท่านรักษามาตรการในการป้องกันโรคส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัดนะครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งงดการเข้าร่วมกิจกรรมสังสรรค์ต่างๆล้างมือบ่อยๆนะครับและก็ต้องแยกกักตัวเอง จากคนอื่นนะครับโดยเฉพาะคนที่ท่านรักนะครับให้ถูกต้องและก็ร่วมกันฉีดวัคซีนนะครับโดยรายละเอียดของการฉีดวัคซีนวันนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญท่านนายแพทย์วรัญญูจำนงประสาทพรรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้แจ้งนะครับในเรื่องของความคืบหน้าในเรื่องของการฉีดวัคซีนของจังหวัดเชียงใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านทราบขอเรียนเชิญครับ
ครับสำหรับข้อมูลจากศูนย์บัญชาการบริหารการฉีดวัคซีน จังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้นะครับก็คงจะเป็นการ ชี้แจงนะครับในเรื่องของข่าวเด่นประเด็นร้อนที่ได้มีการ ปรับระบบของการ ฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทำให้เกิดความไม่สะดวกกับ ผู้มารับบริการวัคซีนในวันนี้นะครับจากที่เมื่อวานนี้ได้แถลงข่าวไปแล้วนะครับในส่วนของการที่จะมีการปรับสูตรการฉีดวัคซีน จาก สูตรเดิมนะครับเป็น เริ่มต้นด้วยซีโนแวคเข็มที่ 1 แล้วก็แอสตราเซเนกาเข็มที่2นะครับซึ่ง ก็ได้มีการดำเนินการไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับส่วน เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยก็จะมี ข้อมูล ในบางส่วนที่ทำให้ทาง คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติต้องกลับไปทบทวนนะครับว่ากระบวนการของการดำเนินการในเรื่องนี้ สามารถที่จะดำเนินการไปเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับจากข้อความข่าวใน สื่อต่างๆที่มี เงื่อนไขของ WHO นะครับซึ่งก็จาก การที่ได้สอบ สืบไปในข่าวต่างๆเหล่านั้นแล้วเนี่ยนะครับก็เห็น ชัดเจนครับว่าทาง WHO ไม่ได้ ห้ามในการที่จะ ใช้วัคซีนต่างชนิดนะครับเพียงแต่ว่า ก็ทาง WHO อยากจะให้การตัดสินใจใช้วัคซีนเป็นการตัดสินใจของบุคลากรทางการแพทย์ไม่ใช่ให้บุคคลไปเลือกเองซึ่งจะเป็นความเสี่ยงของแต่ละบุคคลครับคือถ้าไปรับวัคซีนหลายๆชนิดโดยไม่จำเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมีการทบทวนมติของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติที่จะ กำหนดสูตรการฉีดวัคซีนนะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปซึ่งก็ทำให้เกิด การหยุดฉีดวัคซีนใน หลายๆแห่งในหน่วยบริการหลายๆแห่งนะครับแล้วก็ในส่วนของการดำเนินการตอนนี้ก็วัคซีนถ้าเป็น ซีโนแวคเข็มที่1นะครับตอนนี้เราก็สามารถฉีดได้ตามปกตินะครับส่วนที่เป็น แอสตราเซเนกาหรือซีโนแวคเข็มที่2เนี่ยก็คงจะมีความจำเป็นที่จะต้อง รอ มติคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อันนี้ก็เป็นส่วนที่จะนำเรียนนะครับทีนี้ก็มีคำถามครับว่าในส่วนของการที่จะปรับสูตรต่างๆเราเนี่ย มันเหมาะสมหรือไม่อย่างไรแล้วก็ใน วัคซีนในแต่ละชนิดมันมีความเหมาะสมไหมที่จะใช้กับคนบางกลุ่มนะครับซึ่งจริงๆตรงคำถามนี้ก็มีการได้นำเรียนไปในครั้งก่อนแล้วนะครับตอนที่เรามีวัคซีนเฉพาะ บางชนิดไม่ได้มีทั้งสองชนิดนะครับก็ ในส่วนของเงื่อนไขของการใช้วัคซีนขออนุญาตเล่าให้ฟังอย่างนี้ฮะว่าในกระบวนการของการ เกิดวัคซีน ทั้งทุกๆชนิด ในโลกนี้นะครับตอนนี้ ที่โควิดที่ใช้อยู่เป็นวัคซีนที่ ผลิตมาเพื่อใช้ในภาวะฉุกเฉินเท่านั้นเนื่องจากว่าตัวการทดลองที่จะใช้ให้ครบถ้วนตามกระบวนการผลิตโดยปกติเนี่ยยังไม่สามารถทำได้ในทุกยี่ห้อนะครับเพราะฉะนั้น เวลาที่ นำมาใช้ก็จะมีข้อมูลในการศึกษาที่มีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ยกอย่างเช่นการศึกษาเรื่องของการประสิทธิภาพการป้องกันโรค ประสิทธิภาพการป้องกันการเจ็บป่วยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับต้องอาศัยข้อมูลที่ มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแต่การใช้วัคซีนนั้นๆนะครับวัคซีนบางชนิดใช้ในบางประเทศ มันทำให้ ข้อมูลในหลายๆอย่างเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการศึกษาชัดเจนแล้วก็จะนำมาเปรียบเทียบกัน ได้ยากนะครับก็เป็นที่มาของการที่ว่าเราควรจะ เชื่อถือการศึกษาชนิด ของพื้นที่ไหนนะครับโดย เฉพาะเรื่องของการเชื่อถือเนี่ยคงเป็นลักษณะของการที่จะดูที่ ประสิทธิภาพของแต่ละชนิดเป็นหลักไม่ได้เป็นการนำมาเปรียบเทียบกันเพราะเนื่องจากว่าเป็นการศึกษาคนละพื้นที่อย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ ทีนี้ เมื่อใช้วัคซีนไประยะหนึ่งแล้วเมื่อเรามีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเราก็มีการปรับเปลี่ยนกระบวนการของการที่จะให้วัคซีนนะครับยกอย่างเช่นซีโนแวค เบื้องต้น ตอนที่สมัยใช้แรกๆนะครับเราให้ใช้เฉพาะกลุ่มอายุ 18-59 ปีเท่านั้นเนื่องจากว่า ข้อมูลที่จะใช้ในกับผู้มีอายุเกินกว่า 60 ปีเนี่ยยังไม่มีความชัดเจน นะครับหลังจากนั้น ก็มีข้อมูลทยอยออกมาหลังจากที่มีการฉีดไปจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับพอข้อมูลออกมาก็ชัดเจนแล้วว่าการใช้ในผู้สูงอายุไม่ได้ เป็นอันตรายนะครับก็เริ่มมีการประกาศให้ใช้ซีโนแวคในผู้สูงอายุนะครับอย่างไรก็ตาม กระบวนการของการ จัดการวัคซีน ในช่วงที่ ยังไม่ได้เกิดการระบาดอย่างมากในประเทศนะครับก็ ในส่วนของผู้สูงอายุเราก็กำหนดให้ใช้แอสตราเซเนกา2เข็มอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วน ผู้มีอายุ ต่ำกว่า 60 ปีก็ใช้ซีโนแวค2เข็มนะครับอันนี้เป็นสถานการณ์สมัยที่ยังเป็นการระบาดสายพันธุ์จากดั้งเดิมนะครับแล้วก็สายพันธุ์อังกฤษ สถานการณ์ต่อมาก็คือว่าเริ่มมีการระบาดของสายพันธุ์ เดลต้าหรืออินเดียนะครับ ก็พบว่าวัคซีนบางชนิดไม่สามารถที่จะป้องกัน สายพันธุ์ที่มีการกลายพันธุ์เหล่านี้ได้ดีนักนะครับแล้วก็มีกระบวนการของการ ค้นคว้านะครับในข้อมูลต่างๆที่เราพบ นะครับก็มีการศึกษาจากข้อมูลที่ได้ดำเนินการไปนะครับในกลุ่มที่ ฉีดวัคซีน ซีโนแวคแล้วอาจจะเกิดความผิดพลาดในการ ฉีดวัคซีนหรือเกิดความ เกิดการที่จะต้องเปลี่ยนวัคซีนโดย การแพ้หรืออะไรต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จากข้อมูลเหล่านั้นก็มาพบว่าในกระบวนการของการกระตุ้น ภูมิคุ้มกัน ในบุคคลแต่ละบุคคลเนี่ยนะครับก็ สามารถที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีพอสมควรนะครับในใกล้เคียงกับการที่ได้รับแอสตราเซเนกา2เข็มอันนี้ก็คงเป็นที่มาของการที่จะปรับสูตรนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าตัววัคซีนของในประเทศไทยเนี่ยนะปัจจุบันก็ยังไม่สามารถที่จะจัดสรรได้ เต็มที่กับ ความต้องการของประชาชนที่ต้องการทั้งประเทศนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะปรับวัคซีนให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ แล้วก็ ประสิทธิภาพของวัคซีนที่มีอยู่ในมือนะครับคงไม่ได้บอกว่าอะไร อัน ตัวไหนดีกว่าตัวไหนนะครับแต่ว่าที่มีอยู่ในมือนะตอนนี้กับข้อมูลที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะนำมาตรงนี้มาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาบางอย่างได้หรือไม่นะครับในความเห็นของแต่ละท่านก็คงมีความเห็นที่แตกต่างกันนะครับบางท่านอาจจะบอกว่าอันนี้ไม่สมควรอันนี้ไม่จำเป็น อันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้ซึ่งก็เป็นความเห็นต่างซึ่งในทางวิชาการ อยู่แล้วนะครับเพราะตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ยังไม่มีความรู้ที่จะชัดเจนว่ามาบอกได้ว่า สามารถทำได้หรือไม่ได้นะครับแต่จากข้อมูลที่มีอยู่ในมือนี้ก็เป็นที่มาของการที่จะงั้นถ้าเราสลับเป็นการใช้วัคซีนแบบนี้น่าจะช่วยให้กระบวนการของการสร้างภูมิคุ้มกันสามารถที่จะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันระดับสูงได้เร็วขึ้นแล้วก็ใช้เวลาในการที่จะก่อภูมิคุ้มกันระดับนั้นเนี่ยสั้นกว่านะครับแล้วก็สามารถป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้ดีขึ้นอันนี้คงเป็นที่มาของการที่จะ ที่ มติที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ แห่งชาติเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มีการดำเนินการ ในการที่จะปรับกระบวนการ นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามใน ด้วยข้อมูลที่ อาจจะมีความแตกต่างกัน ในเรื่องของการศึกษา ข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ มีคน เห็นว่าเราน่าจะศึกษาให้มากกว่านี้ก่อนไหมที่จะประกาศนะครับก็เลยเป็น เกิดการทบทวนนะครับ ในเรื่องของการที่จะ สลับวัคซีนชนิดของวัคซีนดังกล่าวนะครับ ก็ตอนนี้ก็คณะกรรมการก็กำลังประชุมกันอยู่นะครับก็คงต้องรอมติกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติอีกทีหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามคนที่ได้รับวัคซีน สลับชนิดไปแล้วนะครับในเมื่อวานนี้นะครับก็ท่านก็ไม่ต้องกังวลครับอย่างที่เคยนำเรียนว่าการฉีดวัคซีนต่างชนิดไม่ได้ ก่อให้เกิดผลเสีย ในช่วงเวลาที่ ช่องว่างระหว่างการฉีดแต่ละชนิดเหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้เป็นความกังวลที่จะเกิดผลข้างเคียงที่รุนแรงต่างๆนะครับแล้วก็โดย ข้อมูลบาง การศึกษาก็พบว่าการฉีดซีโนแวคและตามด้วยแอสตราเซเนกาก็อย่างที่นำเรียนครับก่อให้เกิดภูมิคุ้มกันที่สูงในระดับที่ สามารถที่จะป้องกันโรคได้ครับก็คงเป็นเรื่องที่จะนำเรียน พี่น้องประชาชนเพื่อทราบครับแล้วก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนตรงนี้ด้วยเนื่องจากว่าตัววัคซีนเรามีจำกัดนะครับในกระบวนการของการฉีดวัคซีนถ้า ฉีดซีโนแวค2เข็ม นะครับก็อาจจะทำให้ต้องมากระตุ้นด้วยแอสตราเซเนกาอีกเข็มหนึ่งก็จะเป็นการที่จะทำให้วัคซีนเนี่ยไม่สามารถจะครอบคลุมประชากรได้เต็มที่อย่างที่เราต้องการให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับก็ทุกท่านนะครับคงจะได้ความกระจ่างนะครับในเรื่องของวัคซีนนะครับว่าจะฉีดต่างยี่ห้อกันจะมีอันตรายหรือเปล่านะครับวันนี้ ท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็ได้ย้ำเตือนแล้วนะครับว่าให้ทุกท่านนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆนะครับแล้วก็ความอาจจะไม่สะดวกนะครับสำหรับผู้ที่จะต้องเข้ามาฉีดวัคซีนในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นอดใจรอกันนิดนึงนะครับก็ถ้ามติของที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ แห่งชาตินะครับออกมาว่าอย่างไรนะครับทางศูนย์แถลงข่าวก็จะได้นำมาเรียนให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านได้ทราบโดยเร็วที่สุดนะครับมาถึงในเรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นมติของที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับตามที่กับผมได้เคยเรียนทุกท่านไว้นะครับว่าถ้าเรายังพบผู้ติดเชื้อนะครับเป็นจำนวนมากอยู่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็จำเป็นที่จะต้องยกระดับนะครับมาตรการในการป้องกันและควบคุมโรคในบางเรื่องขึ้นมานะครับวันนี้คณะกรรมการก็ได้ดำเนินการยกระดับนะครับในเรื่องของ การป้องกันและควบคุมโรคทั้งหมด 2 เรื่องด้วยกันนะครับ ก็จะมีคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ 1 ฉบับ แล้วก็มีประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ 1 ฉบับนะครับ มาเริ่มที่คำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก่อนนะครับเป็นคำสั่งฉบับที่ 75/2564 เรื่องของมาตรการการควบคุมการจัดกิจกรรม รวมคนเป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเน้นย้ำนะครับในการรวมกลุ่มของคนเป็นจำนวนมากนะครับ โดยข้อความของคำสั่งนะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับ ข้อที่ 1 ให้ยกเลิกข้อ 4 ของคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ที่ 66/2564 ในเรื่องของมาตรการควบคุมการจัดกิจกรรมจำนวนมากนะครับ ลงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ให้ใช้ข้อความต่อไปนี้แทน ข้อที่ 4 นะครับ การจัดงานตามประเพณีนิยมหรือกิจกรรมใดๆ ให้จำกัดผู้เข้าร่วมกิจกรรมไม่เกิน 100 คนนะครับ เว้นแต่ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่หรือพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย โดยข้อที่ 2 บรรดาคำสั่งหรือว่าประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ฉบับใดที่มีข้อความที่ขัดแย้งกับคำสั่งฉบับนี้ให้ถือปฏิบัติตามคำสั่งฉบับนี้นะครับ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ เพราะฉะนั้นหน่วยงานหรือว่า องค์กรใดนะครับที่จะ จัดกิจกรรมรวมคนเป็นจำนวนหมู่มากนะครับ ต้องไม่เกิน 100 คนนะครับ ตามคำสั่งฉบับนี้นะครับ ก็จะเริ่มมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง 31 กรกฎาคมนะครับ อีกฉบับหนึ่งเป็นประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ฉบับที่ 16 นะครับ เรื่องมาตรการการควบคุมผู้เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับ เข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ สืบเนื่องจากผู้ประกอบการขนส่งนะครับ ได้ทำการปรับเที่ยวการเดินรถสายเหนือ โดยจะส่งผู้โดยสารนะครับ ถึงสถานีขนส่งจังหวัดอุตรดิตถ์ สถานีขนส่งหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็จะคงเหลือเพียงบริษัทนครชัยแอร์นะครับ และบริษัทศรีทวงศ์ทัวร์จำกัดเท่านั้นที่ยังเดินรถขนส่งสายเหนือมายังสถานีขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ แต่จะลดจำนวนเที่ยว ในการขนส่งลงนะครับ ดังนั้นคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่จึงเห็นควรนะครับ ในเรื่องของการควบคุมและป้องกันโรคโควิด -19 ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ จึงได้ออกประกาศดังนี้ ข้อที่ 1 ให้ผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะ รถยนต์สาธารณะ รถจักรยานยนต์สาธารณะ สถานีขนส่งผู้โดยสาร พนักงานขับรถ ผู้บริการและผู้โดยสารถือปฏิบัติตามประกาศกรมการขนส่งทางบก เรื่องมาตรการปฏิบัติเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 นะครับสำหรับผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะ รถยนต์สาธารณะ รถจักรยานสาธารณะ สถานีขนส่งผู้โดยสาร พนักงานขับรถ ผู้บริการและผู้โดยสาร ลงวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 ข้อที่ 2 ให้ผู้โดยสารที่เดินทางมาจากสถานีขนส่งจังหวัดอุตรดิตถ์และสถานีขนส่งหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ที่มีผู้เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดเดินทางมาด้วย หรือผู้ที่เดินทางที่เคยเดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดภายใน 14 วัน จะต้องถือปฏิบัติตามคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ที่ 61/2564 โดยต้องปฏิบัติดังนี้นะครับ ข้อ 2.1 ให้ผู้ที่เดินทางบันทึกข้อมูลลงในแอปพลิเคชัน CM ชนะนะครับก่อนเดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ และสามารถแสดงหลักฐานการลงทะเบียนดังกล่าวต่อเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับทันที ข้อ 2.2 ให้ผู้เดินทางต้องรายงานตัวต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อในพื้นที่พร้อมบันทึกข้อมูล ตามแบบที่กำหนดแนบท้ายประกาศฉบับนี้นะครับ ยื่นต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคในพื้นที่ ข้อที่ 2.3 ต้องตรวจหาเชื้อโควิดนะครับด้วยวิธีการสวอปนะครับที่โรงพยาบาลทุกแห่ง และต้องกักตัวควอรันทีนเป็นเวลา 14 วัน นับตั้งแต่วันที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดเชียงใหม่ ณสถานที่กักกันโรคของรัฐ หรือโรงแรมที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่กำหนด โดยผู้กักตัวต้องจ่ายเงิน เองนะครับ ข้อที่ 3 สำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนครบแล้ว ให้ถือปฏิบัติตามประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ฉบับที่ 15 ลงวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 และข้อที่ 4 ให้สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ประสานข้อมูลผู้โดยสารกับสถานีต้นทาง เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางในการตรวจหาเชื้อโควิดนะครับ เมื่อเดินทางมาถึงสถานีขนส่งจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ ทางนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็จะเป็นประกาศและก็คำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ให้ปฏิบัติตามคำสั่งและก็ประกาศที่ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ออกไปนะครับ อย่างเคร่งครัดนะครับ เพื่อที่จะ ลดการแพร่ระบาดนะครับ ไม่ให้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ในจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นห่วงนะครับ ในความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทุกท่าน ขอเน้นย้ำให้ทุกคนนะครับ รักษามาตรการในการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดนะครับ แล้วในส่วนของภาครัฐนะครับ เราก็จะพิจารณาในเรื่อง มาตรการต่างๆเพื่อที่จะให้จังหวัดเชียงใหม่ปลอดภัยมากที่สุดนะครับในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านที่รับชมและรับฟังการแถลงข่าวของศูนย์บัญชาการสถานการณ์การระบาดโรคโควิด -19 จังหวัดเชียงใหม่พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ